สวัสดีครับพี่แม็กครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เลือกซื้อ สาหร่าย มันมีคุณค่าทางโภชนาการนะ หรือจะเอาไอ้คิริโกะหรือทำหาทำหอกหรือไอ้ ไม่หรือจะเอาอันไหนดี
ตอนนี้จะไปไหนครับ
นี่เราจะไป อำเภอพนมไพร ไปเล่น ขับขานบทเพลงเพื่อชีวิต ให้กับชาวบ้านแถวนั้นได้
ครับ
เด็กๆเขาได้ฟังกัน ผมอุตส่าห์ขน ชุดกีตาร์ไฮโซของผมไปเพื่อว่าจะให้เด็กๆได้ ดู
โอเค เจอกันครับ
เจอกันที่พนมไพร
ครับ
มันเยี่ยมและสุดยอดมากเป็นการเดินทางที่โอ้ยคนนี่แออัดไปหมด
รถของนายเนี่ยมันเป็นตัวน้ำเลยทีเดียว มันเยี่ยมมากเสียงหอนของยางมัน
มึนมันเอาสนไม่
เราคุยโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องเลยทีเดียว รุนแรง อันนั้นคือมือกลองของเรา นะ
สวัสดีผู้มีผู้ทั้งหลาย
อ่า
ไปเยี่ยวมานี่
เอ๊ะดูดิ
โอ๊ยจะลืมรูดซิป เอา
ตัวแทนจากบ้านป่าเมาเลย
เฮ้ยนี่คือสาวกชาวร็อกของบ้านป่าเมา
ผมเพิ่งออกมาจากบ้านป่าเมา
มือที่จับความเยี่ยวมาเมื่อกี้
มันเป็นแมง ชนิดหนึ่งนะครับ
โอเค
เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลอาสามานะฮะเรา มาเจรจาธุรกิจของโกดัง Music นะฮะ นี่เราก็ มายืนข้างผู้แทนนะเนี่ย เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฮะเชนะฮะนี่มีนาฬิกาด้วยเนี่ย ไม่รู้นาฬิกาตรงหรือเปล่า นี่ต้องมาดูคนนี้ ใส่แว่นด้วย เนี่ยเสื้อ
นาย
อะไรก็ไม่รู้ เว้ย
พูดเหมือนเสกโลโซ เรียนนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงอำเภอพนมไพรนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่บ้านของ เฮียตู่นะครับ
สัมภาษณ์ครับ
กำลังโชว์ลายพิณ
นะฮะ
อำเภอกงปีนังจังหวัดปัตตานี
จะยกครูให้ลูกหลานครับผม พร้อมด้วย
<laughs>
ก็สักหน่อยเราจะไปเซ็ตเครื่องที่เวที sound check
ครับผม
เลยเวลามาแล้วประมาณ2 ชั่วโมง
ไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี วันนี้นะฮะเราจะมาสัมภาษณ์นะครับ แชมป์เก่านะครับของการประกวด
แชมป์เก่า ของการประกวด
สาวนางฟ้าจำแลงนะ
นางฟ้าจำแรงทำไมต้องนางฟ้าจำแรง
อ๋อเขาประกวดตอนเย็นครับ
ประกวดยามมื้อแรง
ครับ
นั่นเอง นะครับก็จะสามารถนะครับ น้องอาร์ตนะ เป็นไงครับความรู้สึกปีนี้เราคิดว่ามั่นใจขนาดไหน
ก็ดีใจนะคะที่ได้กลับบ้านค่ะ ก็ถ้ามาประกวดปีนี้ก็คงคิดว่าจะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีแต่คนสวยๆนะ
ก็เธอก็โชว์ความสามารถได้อย่างเต็มที่ นะตอบคำถามได้อย่างเฉียบคม ผมคนหนึ่งนี่เป็นคนโหวตให้เธอ นะ1900 1900 1234567 8นะครับกดเข้ามา
ข้างล่าง ตอนนี้อยู่ด้านล่าง
อ๋อละเอียดด้านล่าง
น้องอาร์ต
อาร์ต น้องๆอยากฝากอะไรถึงแชมป์คนใหม่บ้างครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิถามน้องเขา เราเรียนอยู่ที่มมสใช่ไหม
ค่ะ
คณะอะไรครับผม
อ๋อ เดี๋ยวนี้เรียนนะคะ เรียนอยู่คณะเทคโนโลยีการอาหารค่ะ
อ๋อก็ทำอาหารอร่อยเลยนะครับสำหรับหนุ่มๆที่ต้องการแม่บ้านที่
อย่าบังไฟอย่าบังไฟ แสบรัก
ประกอบอาหารเสน่ห์ปลายจวักที่สุดยอดก็ คงจะเป็นหลอนแล้วล่ะ นะครับน้องอาร์ตนี่
โอเคครับ
มีแฟนคลับด้วยมีแฟนคลับด้วยแฟนคลับอยู่ไหนมีแฟนคลับน้องอาร์ต
แฟนครับ เพราะว่า เรียกแฟนครับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
แต่ลูกพูดอะ
ถ่ายรูปคู่หน่อยหนึ่งสอง เชฟ โอเคครับโอเคครับลาไปก่อนลา วันนี้
เอาลาครับ
ก็ขอให้น้องอาร์ตโชคดีแล้วกันนะครับได้ตำแหน่ง กลับบ้านเอารางวัลไปของสารคามแล้วก็ เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์ด้วย
อ๋อได้เลยค่ะ
ครับขอโชคดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ก็ กำลังเก็บของครับอันนี้เอฟเฟกต์ สภาพของเอฟเฟกต์ผมตอนนี้ก็โดนเหยียบย่ำไปด้วย ตีนของผมรองเท้าสกอ
นวดเท้า
ด้วยรองเท้าสกอนะครับ
<laughs>
ผมไม่ใส่ดาวเทียมนะครับเพราะว่ามัน สีมันฉูดฉาดหวานเจ้าเกินไปนะครับผมไม่ชอบผมชอบ สกอร์ผลิตจากหนังจระเข้จากแอฟริกา นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บของแล้วก็เดินทางกลับกันท่ามกลางอากาศหนาวเย็นเนี่ยลม ดูสังเกตไวนิลครับสังเกตไวนิลแล้วก็ วันนี้ชาวบ้านก็ ชาวอำเภอพนมไพรก็
ขอเพลงกันจ้าละวันเลยทีเดียว
ขอเพลงแต่เล่นไม่ได้นะครับเขาก็เลย กลับบ้านกันหมด เก้าอี้เหลืองตรงนี้ก็เอาไว้ แดกเบียร์เยอะแยะมากมายวันนี้เบียร์สดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะเจอกันอีกครั้งที่จังหวัดมหาสารคามนะครับที่หน้าโกดัง Music นะครับสำหรับณตรงนี้อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเราก็คงจะต้องเดินทางกลับครับสวัสดีครับ
ต้อม ดาวละ
ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง